เลขวันที่1ธันวา ไปออกสัญจรเชียงใหม่ก็ออกเก่าคือเก่าก็ออกเก่าคือเก่า ไปสัญจรอเมริกาก็ออกคือเก่าเก่าเนี่ย ชัวร์
เก่า
ออกคือเก่า
หรือสัญจรอยู่จังหวัดใดก็ออกคือเก่า
แมน อเมริกาก็ออกคือเก่าอังกฤษก็ออกคือเก่ากันสัญจรไปอ่ะเลขเก้าตัวเนี่ยเลขเก้าตัวเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชมทั้งช่อง YouTube และก็ทั้งเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะเพราะว่าพี่น้องให้ตามหลายสำหรับตัวเลขพิเศษพ่อไสววันนี้มาตามให้แล้วนะครับจะได้ตัวไหนอย่างไรจะได้หรือไม่ เข้าไปหาพ่อไสวกันเลยไปกันเลยครับผม สวัสดีครับพ่อไสวครับ
สวัสดีครับ
มาตามนัดมาตามสัญญาเนาะ คลิปแรกมาตามเร็วโพดพ่อไสวยังเฮ็ดบ่ทันได้เรียบร้อยว่าซั่น
แม่น
แต่ว่าก็ให้ตัวเลขหลักไปอยู่ ก็ว่าง่ายๆตัววิ่งแล้วเนาะนี่แผ่นนี่ ที่มาเที่ยวแรกเนาะ เอาถือให้เพิ่นเบิ่งแหน่ครับ นี่ มาเที่ยวแรกหลังหวยออกมาเลย เราก็เลยให้แค่นี้ บนตัวเด่น0กับ 1แล้วก็ล่างตัวเด่น9กับ8อันนี้
แม่น แม่น
ในคลิปก่อนเนาะวันนี้ โอ้เสียงรถนะ วันนี้เอาพอแล้วครับวันนี้พ่อไสวบอกว่าให้เฮ็ดดีๆก่อนว่าซั่นว่า จังค่อยสิปล่อยเทียเดียวเลยปล่อยเต็มสูตรเลยทั้งบนทั้งล่างจับคู่ให้เรียบร้อยเบิดทุกอันเลย ก็มื้อนี้ก็มาคือเก่านะครับมาตามที่ นัดพ่อไสวไว้ 2-3 มื้อว่าซั่นบ่ทันได้พอ3มื้อซั่นเฝ้ามา FC ให้ตามหลาย เอาบัดนี้ มีตัวใดจังใดนะครับ พ่อไสวที่
บนเนาะ
บนนี่จับคู่นี่ ตัวเด่นคือ0กับ1อยู่แล้ว
แม่น
นะครับที่ให้เบิ่งไปว่าหั่น ที่นี่จับคู่นี่มีตัวใดนะครับสามตัวบนสองตัวบนนี่
สามตัว 515เนาะ
ฮะ
ก่อนจะไปหนามาหลังมาล้ำเห็นเกินก่อนนะ
ฮะ ฮะ
เพิ่นดู
ก่อนที่ยาวแหม
เพิ่นวางเลย
ว่าจังไดล่ะ
ก่อนที่ยาวก่อนที่ล้ำก่อนที่ลองที่ล้ำที่ลองกันยาวจากบาทกันแม่เนาะ
วางเลย แนวยังไงล่ะว่ามา
งวดที่ผ่านมาคือเขาคักเขาแน่แถลาง38นี่แหม่
โอ้
โอ้ยเลข
โอ
เม็ดเดียวแล้ว
พิเศษ
้เนาะพี่น้อง
มันเข้าสูตรเดียวเบิด
เออ มาปั๊บเอาตัวเลขปั๊บเลยเว้ย
12 สูตรเนี่ยมันสิเข้า ตัวเดียวหมดเลย
เนาะ
12สูตรมันชนกันคือ 38
เออ
แม่น
เราก็เลยกล้าฟันธง
มันว่า แล้วว่าแม่นสัญจรไปออกสหรัฐก็ออกตัวนี้แล้วว่า
แม่นแม่นแม่น มันนั่นมันเข้าตัวเดียวกันเบิด
เออ
ครับ
งวดนี้มันกระจายได้ป่ะเนี่ย เลขพิเศษอ่ะ
พี่น้อง FC ถือน้ำไหลบ่ล่ะ
มีคนถือเขาบ่ฮู้แล้วเนาะ
พี่น้องถือน้ำไหลบ่
โอ้
แต่ว่าก็โอ้
โอ้โหเนาะ
ลงคลิปไปในพี่น้องเบิ่งหลายอยู่เด้แต่ว่าเพิ่นจะได้โชคนำอยู่ดอก
เบิ่งหลายอยู่
ผู้ใดมีโชคก็ถือละ
เนาะ
ผู้ใดบ่มีโชคก็บ่ถือผ่านๆสินะ
พอสบายได้ในแน่บ่ล่ะ
ก็
ได้อยู่นิดหน่อย
ได้อยู่นิดหน่อยเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่า 38ล่างไม่ต้องกลับตัวเดียวต่างหาก
ตัวเดียวพร้อม
แมนไม่ต้องกลับเลย
ตัวเดียวพร้อม
เลขพิเศษ
พิเศษ
ตัวพิเศษเลยแล้วว่ะ
สุดยอดสุดยอดเลย
สุดยอด38ตัวเดียวเนี่ยนะเนาะ
แมน
บ่ต้องกลับ
งวดนี้ FC เลยสนใจเลขพิเศษนี่หลายๆ
พิเศษกับมันบ่เข้ากันไปหรอกแต่ว่าเดี๋ยวให้ถือกันวันเนี่ย
อ๋อ อ๋อแต่
นะ
เจ้าให้ถือคือเก่าละ
วันนี้จะให้ถือคือเขา
อ๋อ
แมน
เอาวันนี้ได้ยินข่าวว่าสัญจรเนี่ยแม่นบ่
สัญจรไปเชียงใหม่พุ่นแหล้ว
งวดนี้จะสัญจรเชียงใหม่แม่นเด้ที่ถืออยู่บ่ล่ะงวดนี้
บ่เหลือแล้ว
ฮะ
บ่เหลือ
บ่เหลือคือเก่า
ถือคือเก่า
แม่
ถือคือเก่า
ถือคือเก่า
แต่ไปออกอเมริกายังมาถือเนาะ
ถือคือเก่า
ภาษาอย่างเชียงใหม่บ่ไกลส่ำอเมริกาเด้อ
แม่นแม่น
ถือคือเก่าแล้วว่า
ถือคือเก่าภาษาเชียงใหม่เนาะ
อืม
สายเชียงใหม่กับ1,800 900โลเนาะ
แม่น
โอ้สหรัฐจาก1,000โลเหรอคือ
ถือคือเก่าล่ะแล้วว่า
ถือคือเก่าถือคือเก่า
ครับก็ให้พี่น้อง FC อยู่ทางบ้านเนาะให้พี่ขอพิจารณาเอา
แม่น
ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพ่อไสวเนาะ
แม่น
ครับมักชอบจะค่อยหยิบจับสลากกินแบ่ง
แม่น
เอาพี่น้องเตรียมสมุดปากกาดินสอ
คิดถือก็อย่าว่ากันนะครับเป็นแนวทาง
ครับ
ถามถึงว่างวดที่แล้วนี่พี่น้องมีคนถือบ่ ที่แอดมินฮู้ก็คือเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่คนหนึ่งเพิ่นบอกว่าได้กับพ่อไสว38ได้200ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
นั่นล่ะมีผู้เดียวนั่นล่ะนอกนั้นก็เพิ่นก็บ่เห็นคอมเมนต์ว่าจังไดเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นถือบ่ถือ
ครับ
ถือว่าถือผู้ลางคนก็เบิ่งวันผ่าน
ครับ
อืม
เอา
ชาวบ้านเขาก็เสียดายหลาย
อืม
เว้ยเจ้าเนี่ย
ละลางคนก็บ่เห็นคลิป
เจ้าเนี่ยมา
อืม
<laughs> บัดเลขออกแล้วค่อยเห็นลางคนนั่น
เจ้าเนี่ย เจ้านี่เนาะเจ้านี่อยู่บ้านคุ้มน่ะพวกผมน่ะ
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยว่าติ
เจ้าเนาะข่อยก็บ่โอ้ยว่าแต่เห็นมันว่า บ่กล้าซื้อเพราะว่าตัวเดียวซึ่งบ่กล้าซื้อ
เอา
เนาะ
ล่างตัวเดียวอย่างนั้นเนาะ
ล่างตัวเดียวซ้ำ
ครับ
มั่นใจเต็มโอ้ย
อืม
ประตูเลย
เอาบาดนี้มางวดวันที่1ธันวาคม2567นี่
เอา
บนวิ่ง
บนวิ่ง 0กับ 1ตัวเก่าบ่ได้เปลี่ยนแปลง
วิ่ง แมน
แต่ว่าจับคู่ บ่ทันได้จับให้ในมือที่มาไทยทำต่อเนาะ
แมนแมนแมน
มาต่องวด เอาบัดนี้บน3ตัวนี้มีตัวใดนะครับ
515
FC เขียนไปพร้อมๆกันเด้อเพราะว่าถ้ารอแอดมินเขียนอาจจะได้เบิ่งตัวเลขซ่า ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวเลขเร็วก็เขียนไปพร้อมกันให้พ่อไสวบอกแล้วก็เขียนไปพร้อมๆกันเนาะ
515
515 3ตัวเนาะ
แมน
มีจักหางครับอันนี้3ตัวนี่
ที่สองหางเขา
2หางมีอย่างอีกครับอันนี้
895
895ครับ อันนี้บนเด้อพี่น้อง
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9งวดเนี่ย
เนี่ยซื้ออะไรขอให้มี9
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9
ฝันว่าอีกละ
สองตัว
2ตัวมีอันไหนนะครับบน
09
09
08
08เอาไว้กลางๆนี่
95
แล้วก็ 95 3หางเท่านั้น
แมน ตามหางเท่านี้
2ตัวบน
แมนพิจารณาเอา
สามตัวไม่ตัวเน้นตัวไหนครับ
มีเน้นๆบ่3ตัว
หนึ่งกับหนึ่ง8 9 5คนเนี่ย
895
895
สองตัวเด้
สักบนมาลางสักลางมาบนมันเข้าใจหรอก
อ่ะ
สองตัวเด้สองตัวเน้นตัวใด
สองตัวเน้น95เนาะครับผม
เอา
ขีดเส้นใต้ก่อนเนาะ
แม่น
ขีดเส้นใต้
เพียงเอาว่า95เอาลางมาใส่บนบนมาใส่ลางสินะเข้าใจเนาะ
อ่ะ
FC
นี่เพิ่น
8 9 5 สองตัวกับ 95คือ
เดี๋ยวเพิ่นจับอีกดอก
แม่นไอ้เพิ่น
เก่า โอ้ยก็ซ้ำตัดมาจาก3ตัวตัว95 ไหม
แม่นแม่น
เอาแต่ว่าเขียนไปแล้วก็เขียนไปเอา
โอเคเอา
ถ้าสั่นแล้วบ่ค่อยทางคนเขาบ่ซื้อ
อันคนก็บ่ฮู้จักตัดติ
บ่ซื้อเนาะ <laughs> ซื้อแต่บนบนบนล่างเวลานี่มันก็จะซื้อเป็นนั่น
อันบ่ตัดเลน
บ่ทันเล่นเนี่ย
เอาอันนี้ตัดให้พร้อมเลยนี่
ผู้ฉลาดมันก็ซื้อบนล่างแต่ว่าเบิดเงินหลาย
895
แม่น
ตัวเน้นเนาะ
แม่นตัวนี้
3ตัวแล้วก็2ตัว95อันนี้บนพี่น้องเขียนแล้วเนาะ ต่อไปล่างครับบัดนี้
ล่างเด่น9กับ8
เด่น9กับ8เด่น9กับ8อ้าวเขียนแล้วครับ จับคู่ด้วยครับมีจับคู่
ตะปู 92
92
กับ18
92กับ18มีอีกป่ะครับเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
มีแค่2หางแค่นี้ล่าง2หาง
แม่น
พี่น้อง แถวนี้ต้องขอเบอร์โทรพ่อไสวน้ำเนาะ
ล่างนี่เน้นตัวใดครับ
ถามตัวเน้นกันเดี๋ยว
ใจผมก็มัก92นั่นละ
มัก92เอาขีดเส้นใต้
ใจผมเนี่ยแต่ว่า
วงกลมเลย
วงกลมเลยบ่
นั่น
ผมซื้อลอตเตอรี่แล้วเนี่ย
เอา ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
แม่น
นี่
92นี่วงกลมให้เลยอันนี้
เอาชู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 ไปน้องคนถ่าโดนแล้ว
ไม่ต้องกลับ
เอาเดี๋ยวเบอร์โทรเรากัน
นี่ดิ
FC ขอมาหลายเบอร์อย่างก็0
096
ครับ
103
103
4486
4486นี่เบอร์โทรพ่อไสวเด้อเพิ่นปกติบ่ให้เบอร์โทรที่แถวนี้ให้เบอร์โทรเหรอ
เบอร์ตัวลองเบิ้ง
เอาโดนเหรอ
เพิ่นอยากมาสอบถามก็ที่
ถ้าจะถามจังใดพ่อไสวก็โทรมาได้แล้วตอนนี้
สอบได้
เพราะว่าปกติพ่อไสวบ่เคยให้เบอร์โทรเนาะ
แม่น
ได้เวลาเดี๋ยวพี่น้องสิว่าโดนเขียนแล้วสำหรับผู้ที่บ่ได้เขียนก็เบิ่งเอาแคปเอาตอนนี้
บ่ผิด
ผู้ใดเขียนไปพร้อมกันก็ได้ตัวเลขตามนี้เนาะ
แม่น
ข้างล่างนั่นเบอร์โทรพ่อไสวนะครับ บนนี่วิ่ง0กับ1จับคู่3ตัว5 1 5 8 9 5 2ตัว0 9 0 8แล้วก็95ตัวเน้นๆกับขีดเส้นใต้สีแดงๆเนาะอันนี้บนอย่างเดียว ส่วนล่างก็เด่นมี9กับ8จับคู่มี2หาง92กับ18ตัวเน้นๆก็คือ 92ด้านล่างนั่นเป็นเบอร์โทรของพ่อไสว
แม่น
096 103 4486ว้ย
แม่น
เบอร์โทรคืองามแต่486ไหมเอาพี่น้องแคปได้แคปครับ หมดเวลาแล้วครับ
คืออะไรก็ได้ขอให้มี9มาเนี่ย
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9เนาะ
แม่น
จัดไปเลย
เอามักชอบจังค่อยเอาเด้อพี่น้องเป็นแนวทางนะครับทั้งช่องก็ นำเสนอให้ เป็นเพียงแนวทาง ตัวเลขให้เบิ่งครบ บ่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างทั้ง3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างตัวเด่นตัววิ่งให้เบิ่งเบิดครบแล้วพี่น้อง เหลืออยู่ตัวพิเศษ
ตัวพิเศษนี่ที่ให้เมื่อใดครับผม ตัวพิเศษ ตัวพิเศษตัวโค้งสุดท้ายจะมาเน้นให้เมื่อใด
28เนาะ
ฮะ
28
28โอ้28เด้อพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายตัวพิเศษของพ่อไสว นะครับรอโค้งพิเศษอีกครั้งหนึ่งเนาะ
28ชัวร์
วันที่28บ่ครับ
แม่น
28
เม็ดเดียวเลยบ่ครับคือเก่านั่นบ่
เม็ด เม็ดเดียวเม็ดเดียว
โอเค
ตัวพิเศษนี่จะเป็นสองตัวคือเก่า
28 พิมพ์รอได้เลย
สองตัวคือเก่า
ครับ
เม็ดเดียว
หรือว่าจะเป็นสามตัว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
สามตัวสองตัวนั่นแหละเนาะ
สามตัวสองตัว
อ๋อเอา
ย้ำให้เน้นให้โค้งสุดท้าย
เป็นตัวพิเศษนี่ให้มาวันที่28เนาะ
แม่น
ครับอ่ะ FC ก็กดติดตามพิมพ์รอไว้เลยนะครับก็วันที่28จะมาตาม ตัวพิเศษเลขพิเศษของพ่อไสวอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น
ครับผม โอเคครับขอบคุณพ่อไสวมากครับผม ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับขอบคุณครับพ่อไสวครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ครับครับก็ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะด้วยครับเด้อที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ